แฟนๆเศร้า เกิดอะไรขึ้น ซีรี่ส์เรื่องดังงดออกอากาศ เป็นซีรีส์อีกเรื่องที่สนุกแถมยังกวาดเรตติ้งไปได้สูงทุกครั้งที่ออกอากาศสำหรับซีรีส์เรื่อง Alchemy of Souls เล่นแร่แปรวิญญาณ นำแสดงโดย จองโซมิน และอีแจอุค เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม แหล่งข่าวจาก Alchemy of Souls กล่าวว่า Alchemy of Souls จะออกอากาศตอนที่ สิบห้า และ สิบหก ตามกำหนดการสุดสัปดาห์นี้ในวันที่ หก และ เจ็ด สิงหาคม จากนั้นจะหยุดพักหนึ่งสัปดาห์ในวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ สิงหาคม เพื่อปรับปรุงระดับความสมบูรณ์ในช่วงครึ่งหลังของซีรีส์ แหล่งข่าวกล่าวต่อว่า ในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ตอนไฮไลท์ที่ควบคุมเนื้อเรื่องของหลักจะออกอากาศ และในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ตอนพิเศษที่มีนักแสดงของ Alchemy of Souls จะออกอากาศ